เตอร์สิไปไล่เอาบังใด
พี่กายออกพี่กายหล่มไปเลยไปสามร้อยเจ็ดสิบ
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
บายบาย
ไป
บายบาย
ดันไปดันไปดันไป
การเดินทางที่ว่าเยี่ยมมาก เขากลับมาแล้ว อ่ะ ทางโควิดเอ้ย มืออื่นบ่มีสอแทรกเตอร์จักบังบ่
ล่างไป
เขากลับมาแล้ว
ล่างไป กำลังได้สี่สิบ ล่าง